สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการดูเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนธันวาคมปี 2564 นั่นเอง และคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะคะอลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทย ใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตก ปรับฟังปรับใช้กันได้นะคะ วันนี้เราก็จะพูดคนโสดแล้วก็คนมีคู่แยกกันเหมือนเดิม และตอนนี้เดินทางมาสิ้นปีแล้ว ขอเริ่มที่คนโสดนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดละกันนะคะ ชาวราศีสิงห์คือชาวราศีธาตุไฟด้วยนะคะ คนโสดเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร สาเหตุที่โสดก่อนเลยนะคะ สาเหตุที่จะโสดในเดือนธันวากับสาเหตุที่โสดมาจะเป็นปีบางคนอาจจะแบบข้ามปีหรือหลายปีแล้วนะคะ จริงๆแล้วอลิสมองว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความรัก ตัวเองรักคนรอบข้าง รักบริวาร คือคุณไม่ได้ขาดความรักอะเรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดความรัก มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ต้องการความรักจากด้านนั้นๆน่ะ คุณลองสังเกตตัวเองก็ได้ว่าบางทีแล้วคุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกต้องการใครสักคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่พอคุณออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อน คุณออกไปคุยกับเพื่อน ปุ๊บคุณจะลืมความเหงาไปเลย แล้วก็กลับมามันเหมือนเติมเต็มชาร์จแบตแล้ว คุณก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ คุณเลยไม่ได้ร้องขออะไรมากมาย ยิ่งใครโสดแบบมานานเลยนะ จะห่วงความโสดมาก เรารู้สึกว่าเหมือนคุณรักตัวเอง รักบริวาร รักในสิ่งที่ตัวเองอยากจะอยู่กับพื้นที่นั้น ก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมองว่าเออฉันก็อยู่ได้ แต่คือต้องมีบริวารนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเพื่อนแล้วก็อันนี้หนังชีวิตเลยอะหนังชีวิตเลยถ้าจะไม่มีเพื่อนไม่ได้ คือเรารู้สึกว่าสิงห์เนี่ยเป็นคนที่จัดการอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองสามารถ control ได้ใน เขาเรียกว่ากรอบของตัวเองใช่ไหมแต่ว่าพอจะต้องมีใครสักคนหรือมีความรักเนี่ยคุณจะเกิดความ panic เพราะว่าคุณกลัวจะเสียการควบคุมอะไรไป ก็เลยทำให้บางทีคุณก็กลัว บางคนเพิ่งจะโสดมาก็ได้นะคะ หรือใครที่เพิ่งโสดมาแล้วมาเจอคลิปนี้ของลิถือเป็นคนใหม่เนี่ยฝากกด subscribe กันด้วยนะ <laughs> นะคะสำหรับใครที่แบบเพิ่งมาเห็นกันจริงๆอย่างเงี้ยนะอลิสมองว่า ความโสดของคุณมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกลำบากขนาดนั้น แล้วก็คุณไม่ได้รู้สึกแย่กับมัน มีบ้างที่จะรู้สึก เหงารู้สึกต้องการแต่สุดท้ายชาวราศีสิงห์ก็เหมือนแบบจัดการตัวเองได้แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้ายังโสดอยู่คือคุณเหมือนอยู่ในจุดที่ตัวเองอยากจะอยู่แล้ว คุณก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรที่มากไปกว่าเดิม อันนี้คือแค่สาเหตุมันจะเกิดก็ได้นะหรือมันไม่เกิดก็ได้ แต่ทีนี้เสน่ห์ดึงดูดนะคะ เดือนนี้เราพูดเลย ดึงดูดคนแก่เนี่ย <laughs> สิงห์เนี่ยน่าจะมีเสน่ห์กับคนแก่กว่าผู้ใหญ่กว่านะคะ หรือเป็นคนที่ ดูโตกว่าคือเรารู้สึกว่าเป็นเสน่ห์ของการได้รับความเอ็นดูได้รับของโอกาสอะไรเงี้ยสิงห์ค่อนข้างที่จะ แปลกเนาะเป็นสิงโตแต่อาจจะดูเป็นแมวเหมียวในเดือนนี้เลยก็ได้ในความเป็นธาตุไฟในความเป็นเดือนของไฟเนาะธนูด้วยเป็นเดือนไฟด้วยเราก็เลยมองว่ามันเหมือนแบบคุณได้ทำอะไรที่คุณอยากจะทำมันก็เลยเกิดเป็นเสน่ห์แล้วก็ถ้ารอบข้างคุณอ่ะมีคนที่โตกว่าหรือมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ยคุณก็ค่อนข้างจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาเหมือนกันนะคะหรือจะเป็นดึงดูดด้านความรักก็คือคนมาสนใจเนี่ยจะเป็นคนที่ดูโตกว่าก็ได้เหมือนกันเนาะเรื่องอายุอลิสไม่ขอแบบจัดขนาดนั้นว่าต้องเป็นคนแก่แต่ว่าบางคนเรามองว่า เดี๋ยวนี้อลิสคิดว่าน้องๆหลายๆคนน่ะยังดูโตกว่าอลิสเลยนะคะไม่ได้บอกว่าแก่นะแต่แบบบางทีความคิดความอ่านบางทีอลิสยังชื่นชมเด็กๆที่แบบว่าแบบว่ะเขาคิดแบบนั้นได้ดีจังเลยอะไรเงี้ยมีนะซึ่งเรารู้สึกว่า ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของตัวเลขอายุอะแต่มันอยู่ที่ mindset หรือทัศนคติก็ได้เหมือนกันเนาะดังนั้นคุณจะได้คนโตกว่าเข้ามานะคะเข้ามาพัวพันนะพัวพันแต่ดึงดูดเข้ามาแล้วคุณจะได้เขาไหมคุณจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงในด้านของการสละโสดหรือมีความรักหรือเปล่า บอกเลยว่าอาจจะแบบยังไม่ใช่เดือนนี้นะคะคือมันมีความรู้สึกแหละแต่อลิสต้องบอกว่าอย่างที่กลับไปที่สาเหตุแหละว่าบางทีคุณไม่ได้อยากหาเรื่องใส่ตัวมากเกินไปบางทีคุณก็รู้สึกว่ามันลำบากเกินไปไหมที่ฉันจะต้องปรับตัวหรือบางทีอัตราของคุณเป็นคนไม่ชอบคนแก่อย่างเงี้ยสมมตินะหรือคุณไม่ชอบเด็กกว่าแต่เขามีความโตกว่าคือข้อเหตุผลของคุณมันจะมา support เยอะมากจนบางทีแล้วเกิดเป็นปัญหาดังนั้นเหมือนคุยกับตัวเองไม่จบไม่เสร็จไม่สิ้นก็เลยเลื่อนของเดือนต่อไปเพราะว่าอันนี้เป็นการอ่านแค่เดือนธันวาคมเท่านั้นดังนั้นนะคะหมดเดือนธันวาคมแล้วเรามาดูใหม่ได้ค่ะมาดูใหม่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าเดือนนี้อาจจะแบบไม่ยังไม่ใช่ฉันยังไม่เอาฉันยังห่วงความโสดฉันยังอยากอยู่กับตัวเองแล้วก็ฉันไม่ต้องการให้ใครมาบีบบังคับฉันหรือ ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองนั่นคือชาวสิงห์ทั้งหมดนะก็ยังไม่มาแต่ว่าพวกที่แอบรักแอบชอบแอบมองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่มองเขาจริงๆอ่ะยังอยู่ในมุมมืดของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะสุดท้ายนะคะสิ่งที่ไพ่จะแนะนำชาวสิงห์ที่โสดอยู่ เอาจริงๆ มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเฉยๆที่คุณจะรู้สึกมันจะมีช่วงเหงามากๆอาจจะแบบโสดข้ามปีแล้วเหงาแล้วก็แบบโหยหาแล้วอาจจะแบบ ทำอะไรผิดพลาดได้บางทีแบบโหยหามากเหงามากแล้วก็ไปแบบคว้าอะไรมาที่บางทีทำร้ายตัวเองก็ระวังเรื่องของความแบบผิดศีลผิดอะไรนิดนึงแล้วกันนะชาวสิงห์นะคะแบบไปรักคนมีเจ้าของแบบจะสู้จะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบการเอาชนะนี้ก็เป็นแค่จุดเตือนแต่เรามองว่ามันไม่ได้เกิด เร็วขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ระวังได้คือระวังดีกว่าเพราะมันเป็นเหมือนไพ่คำเตือนไพ่ระวังไพ่แนะนำเฉยๆเนาะเขาเรียกความลุ่มหลงไปชั่วขณะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะสั้นๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ทั้งหมดนะจ๊ะ อ่ะไปต่อสำหรับคนที่มีตัวละครมีคู่หรือกำลังเดทอยู่นะก็ขอให้ฟังต่อนะคะถ้าเดทอยู่คุยอยู่ดิวอยู่ มาดูอันนี้ค่ะความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเขาค่ะในช่วงจังหวะ ที่ผ่านมาคือเราต้องบอกว่าก็มีทีเลี่ยงทีจริงมีความจัดการค่อนข้างจะรวดเร็วเนาะฉับพลันคือบางทีแล้วมีทะเลาะมีเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวอะไรก็มีหลายเรื่องหลายราวแต่เรารู้สึกว่าชาวสิงห์เองเนี่ยก็มักจะงงกับตัวเองว่าทำไมเรายังอยู่กับตรงนี้เนาะบางทีแล้วคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแต่ว่าฉันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะฉันผ่านตรงนี้มาได้ยังไงกับแฟนคนนี้ทำไมฉันถึงแบบจัดการเขาไม่ได้แต่ว่าฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้ก็มีเกิดคำถามเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เป็น part ความอึดอัดค่ะเพียงแค่ว่ามันอาจจะ สั่นๆนิดนึงอ่ะมันสั่นๆอันนี้พูดไม่ถูกเนาะความสัมพันธ์มันเป็นแบบอะไรที่ คุณตั้งคำถามอยู่ตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาจนมาถึงตรงนี้ด้วยใครที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาแล้วเป็นครอบครัวแล้วค่อนข้างจะดีกว่านะคะสำหรับ part ของสามีภรรยา part ของแฟนอยู่กลางๆ part ของคนคุยหรือคนไม่ชัดเจนหรือคบซ้อนอะไรพวกเนี้ยจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอาจจะแบบมีความคิดเยอะอะไรเงี้ยมันอยู่คนละเลเวลอะแล้วนี่เป็นการอ่านแบบ general มากๆมันจะตรงกับคุณก็ได้หรือมันไม่ตรงกับคุณก็ได้แต่เพียงแค่ว่าดิต้องบอกว่าอันนี้อ่านแค่สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะสิงห์เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟด้วย สำหรับเดือนนี้หลักๆเลยนะถ้าถามว่าจะเด่นๆเลยอะไฟสิงห์กับคนที่คบกับดินจะค่อนข้างจะรอดไม่มีอะไรไม่น่าเป็นห่วงดินแล้วก็ ไฟเหมือนกันนะคะดินกับไฟเหมือนกันเนี่ยจะไม่ค่อยห่วงน้ำกับลมเนี่ยน่าจะห่วงมากกว่านะแต่เรื่องเด่นเรามองว่ามีเรื่องของความโรแมนติกมีความเซอร์ไพรส์นะคะมีความแบบเรียกร้องมีความน่ารักมีความอ้อนนะคะเดือนนี้ก็ทั้งสิงห์ทั้งตัวของแฟนด้วยนะเรารู้สึกว่ามันมีความน่ารักกรุบกริบด้วยแต่ก็จะมีความแบบไม่ใส่ใจกันคืออัตราของสิงห์อาจจะแบบอะไรทำอะไรคืออยู่กันมานานแล้วแต่แบบนั่นแหละบางทีคุณไม่ตามน้ำอ่ะอันนี้อยากให้คุณตามน้ำกับคนรักของตัวเองบ้างบางทีเรารู้แหละว่าอันนี้มันก็เรื่องอะไรไม่รู้เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราอยากให้ตามน้ำเพราะว่ามันคือความสัมพันธ์สองคนคนสองคนอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ ผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วก็เปิดใจกันและกันเนาะให้มันมากกว่านี้เฉยๆแต่เดือนนี้เด่นในเรื่องของความแบบออดอ้อนความหวานความแบบหากิจกรรมทำกันหาอะไรไปด้วยกันคือยิ่งได้ไปเดทหรือยิ่งได้ไปแบบไปทำอะไรร่วมกันนะเราบอกเลยว่าจะโอ้โหสิ่งจะผ่านไปได้แต่ว่าถ้า ไม่ได้ไปไหนเลย เป็นคนคุยไกลๆด้วยรักทางไกลด้วย อันนี้อันตรายเพราะว่า ในตัวของปัญหาและอุปสรรคอะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกับคู่รักทางไกลคู่รักที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยติดต่อกันจะเป็นปัญหามากๆเลยนะคะแล้วก็สิงห์เองเนี่ยก็จะเริ่มจำศีลและแบบไหนๆก็เหมือนมีแฟนเหมือนไม่มีไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้ take care กันเลยปัญหาตรงนี้จะทำให้สิงห์เหมือนจำศีลแล้วก็ fade ตัวเองต่อไปแล้วก็เหมือนอยู่แต่กับตัวเองแล้วก็ไม่เอาใครเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความละเลยได้เป็นปัญหาหลักๆของชาวสิงห์เลยนะคะหรือเป็นคนที่ชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะคะโดนกับแฟนที่เป็นชาวธาตุไฟก็คือธนูเมษแล้วก็สิงห์ประมาณนี้นะคะนอกนั้นก็จะเป็นความแบบเอาแต่ใจบ้างแล้วก็ฟังคนอื่นมากหูเบาอะไรอย่างเงี้ยสิงห์นะคะปัญหาหูเบาคิดไปเองใครฟังนั้นคล้อยตามเกินไประวังแค่เรื่องนี้ถ้าผ่านตรงนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องแม่นนะคะไม่ต้องเป็นต้องแม่นนะ เราอยากให้มันผ่านไปได้นะคะสุดท้ายความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรได้บ้างนะคะสำหรับคนที่ขอความชัดเจนต่างๆเนาะอยากจะแบบเอ้ยแม่คือได้ไหมเดือนนี้จะได้กันไหมชัดเจนไหมเดทมาเป็นปีแล้วนานแล้ว เรามองว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นนะแล้วก็สิ่งต้องเปิดเกมชัดเจนก่อนคือถ้าสิงห์ไม่ชัดเจนเขาก็จะไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเราเพราะว่าเหมือนสิงห์เองก็ดูตามนะเหมือนจะเป็นคนคุมแต่ก็ดูเหมือนคุมไม่ได้เรามองว่ามันก็แปลกอ่ะมันก็มีความแปลกอยู่ดังนั้นต้องการความชัดเจนสร้างสถานการณ์ความชัดเจนซะนะคะจากนั้นนะคะก็ค่อยๆแบบว่าเรียนรู้ไปยอมรับสิ่งที่เขาเป็นให้ได้ยอมให้เขายอมรับสิ่งที่เราต้องการด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่ายอมเขาซะทุกอย่างในสิงห์ไม่ได้เลยนะเพราะว่าสิงห์จะมาดีแตกตอนหลังสิงห์อ่ะพยายามปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมคนรักได้ในช่วงแรกแต่สุดท้ายอ่ะคนหมดโปรนะไม่ใช่ฝั่งแฟนแต่เป็นชาวสิงห์นี่แหละที่หมดโปรก่อนอยู่ๆก็ติดแตกเองแบบเอ้ยฉันทำไม่ได้แล้วจากที่เคยทำมาแล้วทำไม่ได้อันนั้นอาจจะเป็นตัวปัญหาของสิงห์เองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนมีคู่คนมีตัวละครทั้งหมดของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมเท่านั้นดังนั้นค่ะเดือนหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะคะเรามาเจอกันใหม่ปีหน้าด้วยยังไงเป็นกำลังใจให้กันขอให้สมหวังในความรักไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย